สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ประเด็นวันนี้ที่จะหยิบมาคุยกันในพอดแคสต์วันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความยืดหยุ่นนะครับ สิ่งที่เราเรียกว่า flexible โดยเฉพาะในการบริหารทรัพยากรบุคคลในเรื่องของค่าตอบแทนในเรื่องของสวัสดิการนะครับ ว่ามันจะพอที่จะทำเรื่องของความยืดหยุ่นได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วคำเหล่านี้อย่างเช่นคำว่า flexible benefit เนี่ย ตัวนี้เรามีมานานแล้วนะครับ ถ้าในต่างประเทศเนี่ยไม่มีแนวคิดนี้เกิดขึ้นมาพักใหญ่ๆละ สมัยก่อนเราเรียกว่า cafeteria benefit ซึ่งก็คือการให้พนักงานสามารถที่จะเลือกสวัสดิการที่สอดคล้องกับสไตล์ชีวิตของตัวเองได้ ในปัจจุบันนี้เราเรียกมันว่า flexible benefit ซึ่งโอกาสในการเกิด flexible benefit เนี่ย เท่าที่ดูจากแนวโน้มในช่วงนี้นะครับผมคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้เยอะทีเดียว หลังจากเหตุการณ์ก็คือหลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ผ่านไปเนี่ยนะฮะ ในอนาคตเนี่ยทุกอย่างในการบริหารคน ผมว่ามันจะต้องเริ่มยืดหยุ่นมากกว่าเดิม จากเหตุการณ์ในครั้งนี้เราเริ่มที่จะเรียนรู้ว่าในการสรรหาคนมันก็ยืดหยุ่นได้ พนักงานไม่จำเป็น ผู้สมัครไม่จำเป็นที่ต้องเดินทางมาที่ออฟฟิศเพื่อสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ผ่านวิดีโอคอลก็ยังได้ถูกไหมฮะไม่ต้องเดินทางอะไรเลยอยู่บ้านนะก็สามารถที่จะสัมภาษณ์งานได้ การเรียนหนังสือก็เกิดอาการยืดหยุ่นได้มากขึ้น แทนที่จะต้องเข้าห้องอย่างเดียว ก็สามารถที่จะเรียนผ่านออนไลน์ช่องทางนี้ได้อีกนะเพราะฉะนั้นมันก็มันลามไปถึงทุกอย่างการทำงาน จะทำงานที่บ้านก็ได้ยืดหยุ่นได้มากขึ้น จะเข้าออฟฟิศวันไหนจะอยู่บ้านทำงานวันไหน ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะเกิดขึ้นตามมาในอนาคตข้างหน้าที่ที่ไม่นานที่จะถึงเนี่ยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะตามมาก็คือเรื่องของ benefit หรือสวัสดิการ เพราะฉะนั้นคำว่าสวัสดิการยืดหยุ่นมันจะเกิดขึ้นมากขึ้น ในปัจจุบันนี้สวัสดิการที่เรียกว่า flexible benefit เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดกับองค์กรขนาดใหญ่ที่มีการออกแบบรูปแบบของสวัสดิการมากมาย แต่ปัจจุบันนี้แนวโน้มมันขยับลงมาหาองค์กรขนาดเล็กมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือองค์กรขนาดเล็กเนี่ยไม่จำเป็นว่าทุนจะน้อยนะฮะ บางองค์กรเป็นสตาร์ทอัพที่มูลค่าเป็นหมื่นล้านเนี่ยเขาก็สามารถที่จะสร้างระบบสวัสดิการให้กับพนักงานได้นะครับ ที่เราเรียกว่า flexible benefit หน้าตามันเป็นยังไง คำว่า flexible benefit เนี่ยรูปแบบหน้าตาคร่าวๆก็คือองค์กรนะครับจะทำการออกแบบสวัสดิการทั้งหมด <coughs> ที่องค์กรจำเป็นที่จะต้องมีเนี่ยนะครับ ว่าในนโยบายเรื่องของสวัสดิการองค์กรจะมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เวลาทำงานวันทำงานนะฮะวันหยุดวันลาอันนี้คือเบสิกทั้งหมด สวัสดิการเกี่ยวข้องกับค่ารักษาพยาบาลมีไหม นะรูปแบบไหนบ้าง ไอ พี ดี โอ พี ดี ก็คือผู้ป่วยในผู้ป่วยนอก หรือการประกันมีซื้อประกันให้มีประกันอุบัติเหตุประกันชีวิตประกันรูปแบบต่างๆ หรือบางแห่งก็อาจจะมีสวัสดิการในรูปแบบของเงินกู้อาจจะดีลผ่านทางสถาบันทางการเงินก็ได้นะครับให้พนักงานตัวเองมีสิทธิ์กู้เงินผ่านสถาบันการเงินนี้ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะถูกกว่าตลาดทั่วๆไปเป็นต้น สวัสดิการด้านอื่นการศึกษานะฮะค่าเล่าเรียนตัวเองค่าเล่าเรียนบุตรถ้ามีนะครับคือรูปแบบทุกอย่างสวัสดิการต่างๆเหล่านี้องค์กรจะทำการออกแบบขึ้นมาว่าองค์กรเราควรจะมีอะไรบ้าง สมมุติว่าองค์กรเราออกแบบมาละมีอยู่ยี่สิบรายการ ยี่สิบรายการนี้จะขึ้นเป็น คล้ายๆเป็นแต้มไว้ให้ นะคะแนนแต้มหรืออาจจะเป็นมูลค่าของสวัสดิการก็ได้ว่าถ้าเลือกสวัสดิการตัวนี้มูลค่าของสวัสดิการตัวนี้เป็นเท่าไหร่ต่อปี แล้วเราก็เอามูลค่าพวกนี้นะครับขึ้นรายการคล้ายๆเป็นเมนู หลังจากนั้นเราก็ให้สิทธิ์พนักงานในแต่ละเลเวลนะอย่างเช่นระดับบริหารได้สิทธิ์ สองหมื่น แต้ม ระดับผู้จัดการระดับกลางได้สิทธิ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มข้างล่างได้สิทธิ์ หมื่น แต้มก็คือพนักงานปฏิบัติการ นะเราก็มีการแบ่งสิทธิ์พวกนี้ให้กับพนักงานในแต่ละระดับได้อันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทนะครับไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรแต่สวัสดิการพื้นฐานต้องตามกฎหมายที่เรากำหนดไว้นะครับ พอหลังจากที่เราแบ่งสิทธิ์เรียบร้อยสิ่งถัดไปที่เราจะทำก็คือเราจะแจ้งพนักงานว่าสิทธิ์ หนึ่งหมื่น แต้มของคุณเนี่ยคุณไปเลือกเอาเลยเรามีสวัสดิการอยู่ยี่สิบรายการคุณเลือกมาให้อยู่ภายใน หนึ่งหมื่น แต้ม จะเลือกอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเขาขึ้นอยู่กับสภาพการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันบางคนโสดบางคนแต่งงานบางคนไม่มีลูกนะบางคนพ่อแม่ชราภาพแล้วเป็นต้นต้องเลี้ยงดูสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับพนักงานเลือกนะครับพอเลือกเสร็จเราก็จะส่งเอารายการสวัสดิการมายังฝ่ายบุคคลฝ่ายบุคคลก็จะบันทึกเข้าไปในข้อมูลของพนักงานมันก็เกิดเป็นสิทธิ์ของพนักงานขึ้นเราก็จะต้องใช้สิทธิ์ตัวนี้นะครับในการบริหารสวัสดิการของพนักงานแต่ละคน ซึ่งในอดีตเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันบริหารยากนะถ้าพนักงานยิ่งเยอะแต่ละคนเลือกไม่เหมือนกันแต่ปัจจุบันนี้มันมีแอปพลิเคชันช่วยได้เยอะทีเดียวเราสามารถจะตรวจสอบได้เลยนะฮะรวมถึงพนักงานเองก็สามารถที่จะเบิกตามสิทธิ์ได้จนถึงจุดที่มันหมดสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับคือสิทธิ์ที่เขาได้รับมันหมดลงในปีนั้นเนี่ยตัวแอปมันก็จะเตือนขึ้นมาแล้วก็บอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์จะเบิกรายการเหล่านี้แล้วนะซึ่งมันก็ช่วย แบ่งเบาภาระของคนทำงานก็ให้อาศัยแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นตัวช่วยได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นและเป็นผลดีกับพนักงานในองค์กรก็คือผมว่าในอนาคตพนักงานจะรู้สึกถึงว่าองค์กรเนี่ยสามารถจะตอบสนองความต้องการของเขาได้มากขึ้น เขาสามารถจะเลือกสวัสดิการตามแต่ไลฟ์สไตล์ของเขาได้ ซึ่งองค์กรที่เนี่ยใครก็แล้วแต่นะฮะที่เข้ามาทำงานในองค์กรแบบนี้ เขาจะมีความรู้สึกถึงความพึงพอใจ ความรู้สึกถึง engagement หรือความผูกพันกับองค์กรมากขึ้น ดังนั้น เอช อาร์ ในยุคอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมองเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยเหมือนกัน ว่า flexible benefit เนี่ยเราจะออกแบบยังไง องค์กรเราพอที่จะทำได้ไหมเกี่ยวกับ benefit เหล่านี้ ถ้าพอที่จะทำได้ในช่วงนี้ลองศึกษาไปพลางๆก่อนก็ได้นะครับ ช่วงที่สถานการณ์เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีนักตอนนี้แหละ เราสามารถมีเวลาว่างๆอยู่ลองศึกษาความเป็นไปได้ดู ว่าถ้าเราองค์กรเราในอนาคตหลังจากที่สภาพเศรษฐกิจนะฮะมันดีขึ้นสถานการณ์วิกฤตตอนนี้มันดีขึ้นเนี่ย เราจะหยิบระบบเหล่านี้มาทำให้องค์กรเราดีขึ้นทำให้ความรู้สึกของพนักงานที่มีต่อระบบสวัสดิการของบริษัทดีขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับก็ฝากประเด็นเรื่อง flexible benefit สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี